สวัสดีครับ มากินกับช่องเสียงจากชายแดนนะครับผม มื้อนี้ลาบหมูครับ มาดูผัก ผัก ผัก ผักเลยครับพี่น้อง มาเบิดก้านเบิดลำเลยครับ นี่นะครับ ผัก ข้าวเหนียวพี่น้อง ข้าวเหนียวนะครับ นี่ก็หมากถั่ว หมากแตง ผักเชียงดาครับ มา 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 ครับ ใหญ่ๆ นะ ยอดดอกแคลวกก็มีครับ แซ่บครับผม ข้าวเหนียวติดแขน แซ่บ แบ่งแขนกินนำ มา มา มาพี่น้อง เดี๋ยวยุบเอาพี่น้องเนาะ อยู่นะครับ มาครับ อันนี้คือผักหนอกนะครับ หรือใบบัวบกนะครับผม มดกะจักมาแต่ไสพี่น้อง หลายแต่ละ มากินนำกันครับ อาหารก็บ่ได้มีหยังพิเศษเลิศๆ นะครับผม กินอะไรถ่ายอันนั้นนะครับ ช่องเสียงจากชายแดนนะครับ วันนี้กินลาบหมูครับ ลาบหมูครับ ง่ายๆ ครับ แซ่บครับ ก้านผักหนอกก็แซ่บได้พี่น้อง อันนี้เราล้างสะอาดนะครับ ถ้าบ่กินนะ เอาออก เอาไปปลูกได้ครับพี่น้อง <coughs> มันจะออกหวานๆ นะครับ ผักหนอก ก้านมัน บรรยากาศบ้านๆ ครับ ยุบก็บ่ค่อยอยู่มือปานใดครับ เป็นลาบสุกนะครับพี่น้อง ผักเชียงดาครับ อำลำ ดีต่อสุขภาพนะครับ อ่ะ พี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันในเมนูต่อไปนะครับ ผมว่าจะกินหยังตอนเที่ยงนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะครับผม